เสียง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ICE Gamer TV THAI แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft Pocket Edition 0.13.0 แล้วก็บิวตั้งแต่บิว1ถึงบิว2นะครับ ก็บิว1ก็จะมีเดี๋ยวบิว1ก็จะมีพวกของเป็น รางรถไฟนะครับ แล้วก็มีไข่ของกระต่ายนะครับ เนี่ยครับแล้วบิดครับ นี่ครับไข่กระต่ายครับ แล้วก็ จะมีประตูใหม่ครับนี่ครับ แล้วก็จะมีตู้เพลงครับ แต่ว่ายังไม่มีแผ่นเพลงนะครับนี่ครับ แล้วก็ มี พวก ของเป็นหนังกระต่ายนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อกระต่าย แล้วก็ระบบเลสโตนนะครับ ก็ คลิป นี้ก็ขอจบลงด้วยเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจให้กดแชร์ แต่ถ้ายังแคร์ก็ให้กดSubscribe นะครับ สวัสดี